ไม่มีทุกแนวนอกจากอาหารป่าแล้วนะครับเพราะว่าการทำบุญที่ไม่ผิดเอาทำบุญหน่อยห้าบาท อ๋อพี่คนโทรศัพท์ยังใช้อยู่ อ๋อแค่ที่ สามารถซื้อได้นะครับเนื่องจากเป็นงานการกุศลส่วนส่งมอบให้กับผู้ป่วย ก็ อุปกรณ์กระจุกกระจิกนะได้เลยดีเลย ไม่ต่ำกว่ายี่สิบแล้ว นี่ศิลปินเยอะนะศิลปิน
ได้มีโอกาสและต้อนรับทุกท่านนะครับ ร้านยังทำไม่เสร็จเลยนะครับ
หากว่าอาหารหรืออะไรถ้าหากว่า
แขกผู้มีเกียรติทุกท่านขอบคุณ เอฟ ซี ของมาโนช ที่ยังเหนียวแน่นเหมือนเดิม ยังขอบคุณพี่น้องผมเนี่ย การทำงานของผมเนี่ยทำคนเดียวไม่ได้ มันต้องทำร่วมเป็นทีมเพราะฉะนั้น ผมขออนุญาต ทีมคนรักปทุมของมาโนชทุกคนจะขึ้นมาบนเวทีให้พี่น้องเขาเห็นหน้าตากันหน่อยขอเชิญทุกท่านเลยครับขอบคุณพี่น้องอีกครั้งหนึ่งครับ ที่เห็นอยู่บนเวทีเนี่ยทั้งหมดก็เป็นทีมงานของผม ทีมงานคนรักปทุมลาดสวาย หน่วยงานของรัฐต่างๆบางทีอาจจะเข้าไม่ทั่วถึงพวกผมเนี่ยเป็นกลุ่มเล็กๆเป็นกระบอกเสียงให้กับ พี่น้องชาวลาดสวายซึ่งเป็นหัวหน้าทีมแต่บางทีพี่ๆน้องๆเนี่ยเขาก็ไม่ตามใจก็ต้องฟักเขาเองแล้วก็วันนี้ คนที่เป็นหัวหลักสำคัญที่สุดเนี่ยก็คือพี่หนุ่มช่างหนุ่มของผมเนี่ย ศูนย์ช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงลาดสวายเพราะเขาเป็นคนที่ สนับสนุนมาเกือบทุกอย่าง
อาวุธที่จะเข้าไปดูแลพ่อแม่พี่น้องนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะช่วยพ่อแม่พี่น้องได้ จึงทำให้ผมต้องลงมากรุงเทพขออาวุธจากมูลนิธิกระจกเงาขึ้นไปนะครับ ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้อง
ไม่ควรใช้นะไม่ควรใช้เป็นอย่างยิ่งแต่ถ้าจำเป็นนะครับร้องขอมานะครับที่สุดถ้าใช้ที่นอนลมนะจะช่วยในเรื่องของแผลกดทับ
ผมมโนชจักรา ผู้อำนวยการศูนย์ช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงและผู้ยากไร้ ของทีมงานคนรักปทุมซึ่งผมเป็นหัวหน้าทีมอยู่ ก่อนอื่นก็ต้องชี้แจงนิดนึงว่าศูนย์นี้มาเป็นมาได้ยังไง ต้องทราบกันแล้วว่าณขณะนั้นสถานการณ์โควิด ของเรา เริ่มเกิดขึ้น ผม ในฐานะที่เป็นหัวหน้าทีมคนรักปทุมที่ลาดสวาย ก็ได้ลงพื้นที่ ช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด เมื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโควิดแล้วก็พอเห็น ภาพ มันไม่เป็นผู้ป่วยโควิดอย่างเดียว เป็นเจอคนยากไร้อ่าเจอผู้ด้อยโอกาส เพราะฉะนั้นเราก็คิดทำโครงการนี่ ขึ้นมาที่ช่วยเหลือชาวบ้าน โดยทำกันบริจาคเงินส่วนตัวคนละเล็กคนละน้อยอ่าเมื่อทำขึ้นมา ตอนนี้ซึ่งมันมีเครือข่ายที่ขอความช่วยเหลือจากเรา แต่ละวันเนี่ย ขอมาเกือบทั่วประเทศที่ตามสื่อต่างๆที่เราเสนอไป แต่ต้องต้องบอกนิดหนึ่งว่าศูนย์ของผมตอนนี้ มันเพิ่งเริ่มต้น เพราะฉะนั้นเราจะช่วยเหลือได้เฉพาะคนในลาดสวายและปทุมธานีเป็นหลักก่อน แต่ถ้าทั้งประเทศเนี่ยซึ่งเดี๋ยวเรากำลังจะทำให้มันครอบคลุมไปถึงทุกจังหวัด แต่มัน ก็ต้องใช้เงินจำนวนมากเหมือนกันนะเพราะฉะนั้น เรากำลังจะรอผู้ใจบุญหรือผู้ที่จะ ร่วมบริจาคให้กับคนยากไร้หรือเด็กด้อยโอกาสหรือผู้ป่วยติดเตียงทุกๆท่านนะ วันนี้ผมก็เลย จัดงานขึ้นมา จัดงานขึ้นมาเพราะอะไรเพราะว่าในทีมงานของผมเนี่ย เวลาออกไปทำงานเนี่ย บางทีก็ต้องใช้เงินส่วนตัวกันอ่าเงินของผมเงินส่วนตัวและทีเนี้ย วันนี้ผมว่าเอาอย่างนี้พี่น้องประชาชนที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ จิตใจอารีกับ ผู้ยากไร้ วันนี้ผมเลยจัดงานบัตรแค่หนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยบาทเนี่ยไม่หักค่าจ่ายค่าจ่ายทุกอย่างผมออกทั้งหมด เงินทุกบาททุกสตางค์ก็เป็นช่วยเหลือให้กับศูนย์ไปอาจจะซื้อแพมเพิร์สซื้อข้าวสารหรือซื้อยารักษาโรคที่จำเป็น เพราะฉะนั้น เราก็ จะเริ่มต้นงานลักษณะนี้ถ้ามีพี่น้องที่มีจิตศรัทธามาร่วมบริจาค ก็ ยินดีฮะทางศูนย์ของเรายินดีเราช่วยเหลือไม่ว่า คนไทยหรือคนต่างด้าวอะไรทั้งหมดถ้ามีผู้ป่วยที่เราดูแลอยู่นะก็ฝากพี่น้องประชาชนนะฮะทีมคนรักปทุมลาดสวายศูนย์ช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงอาจจะเป็นองค์กรเล็กๆแต่วันข้างหน้า ถ้าเรามีโอกาส เราก็จะช่วยเหลือพี่น้องได้ทั้งทั่วประเทศนะถ้าท่านมีจิตศรัทธา ก็ยินดีฮะโอนมาที่บัญชีผมก่อนก็ได้วันนี้เดี๋ยวทุกบาททุกสตางค์เนี่ยผมก็จะแจ้งให้ทางเจ้าที่ทราบนะบัญชีของผมนะครับ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง สองศูนย์ห้าห้าสองเจ็ดสี่ธนาคารไทยพาณิชย์มาโนชจักราครับบริจาคมาได้เลยครับเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ย ขอให้ท่านเชื่อว่า เราเอาไปทำผลประโยชน์แน่นอนครับ ตัวผมเองเนี่ยจะไม่หักค่าจ่ายในการจัดงานทั้งสิ้นผมมอบให้และวันนี้ผมก็มอบเป็นส่วนตัวไปให้หนึ่งหมื่นบาทกับโครงการนี้ในส่วนตัว
สวัสดีนะครับ ผมณัฐประคัลศรีดาหรือน้องโต้งนะครับ เป็นเลขาธิการศูนย์ช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงผู้ยากไร้ลาดสวายรวมใจนะครับ กับรองนะฮะรองพนม พรพิทะเลสวนเป็นรองผอ.ศูนย์นะครับวันนี้เราจัดงานขึ้นมาเพื่อ พบปะและเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะฮะว่าเราทำอะไรเพื่อพี่น้องชาวราชสวายและใกล้เคียงบ้างนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะศูนย์เราเนี่ยที่โตขึ้นมาได้เนี่ยต้องขอขอบคุณผู้ชายคนหนึ่งนะฮะขอเอ่ยนามผู้ชายคนนี้ชื่อชัยสิทธิ์อู่วิเชียรนะครับตอนนี้ก็เป็นประธานที่ปรึกษาของคณะศูนย์รวมใจราชสวายของเรา จึงต้องมาเพิ่มขยายนะก็ได้พี่พนมนะครับ เป็นรองผอ.ศูนย์มีนโยบายตรงกันว่าเราจะทำยังไง จะดูแลพ่อแม่พี่น้องในลาดสวายตอนแรกเริ่มจากลาดสวายก่อนคราวนี้มันโตขึ้นไวมากนะครับผู้ป่วยเขาไม่จำกัดว่าเขาจะอยู่นู่นอยู่นี่เราไปถึงพิจิตรเราไปถึงกำแพงเพชร เราไปถึง สุพรรณบุรีตอนนี้มันขอบข่ายเราเยอะ นี่ที่เราดูแลพ่อแม่พี่น้องเลยตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียง รวมใจลาดสวายรวมใจเนี่ย นะโดยพี่หนุ่ม ชัยสิทธิ์อู่วิเชียรเนี่ยแหละ เขาเป็นหัวหอกทะลวงฟันตอนนี้ต้องขอขอบพระคุณผู้ชายคนนี้นะจากใจจริงนะที่เขาดูแลนะครับแล้วก็ สถานที่ตอนนี้เรามีปัญหาใช่ไหมเพราะเราเช่าเขาอยู่เดือนหนึ่งหลายตังค์ก็ได้ความอนุเคราะห์นะครับจากพี่ธนกิจทยเลศก็คือเป็นที่ปรึกษาเราด้วยนะครับ ก็ให้สถานที่เรา ตอนนี้ของอุปกรณ์เนี่ยเยอะ เยอะมากในศูนย์เพื่อเราเดี๋ยวเราจะทำการคัด คัดแล้วก็เพื่ออันไหนใช้ได้เราจะส่งต่อไปนั่นเนาะอันนี้ต้องขอขอบคุณผู้ชายทั้งสองคนนี้แหละนะครับ